มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประชาชนแห่กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นครนายกนะคะ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่วัดพรามณี พระอารามหลวง หรือวัดหลวงพ่อปากแดง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้เห็นประชาชนเป็นจำนวนมากแห่มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อปากแดง ศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดพรามณีนะคะ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่มีอายุ หนึ่งร้อย ปี เป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่น มีหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูป ที่มีพุทธศาสนิกชนนะคะ ให้ความเคารพบูชามากราบไหว้ขอพรเสริมบารมี ให้กับตนเองจนสำเร็จค่ะ ก็จะนำเอากล้วยน้ำว้าหมากพลู พวงมาลัย แล้วก็น้ำแดงมาถวายหลวงพ่อปากแดง ตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ว่าหลวงพ่อปากแดงนั้นชอบน้ำแดงก็จะเอาน้ำแดงมาถวายเป็นลังๆ พร้อมด้วยพวงมาลัยค่ะ พระราชพรหมคุณ หลวงพ่อตึงวาจาสิทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดนครนายกนะคะ เจ้าอาวาส ได้กล่าวว่าขอให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสำเร็จและก็ความโชคดี คิดอะไรขอให้สมความปรารถนาและขอให้อย่าหลงงมงายกับการเล่นเลขให้มากนัก ควรจะหมั่นทำความดีทำบุญตักบาตรแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับตัวของเราเองนะคะ ชาติหน้าจะได้สบาย ชาตินี้ก็หมั่นสร้างแต่ความดีกันเอาไว้ สักวันหนึ่งความดีก็จะสนองตัวเราเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ